อยู่ที่บ้านไม่ว่าเรื่องอะไรมีพ่อกับแม่แกคอยรับหน้าแทนแกแต่งงานแล้วก็เท่ากับเป็นผู้ใหญ่อย่าเอาแต่ใจตัวเอง นิสัยเสียไม่เรียบร้อยของแกต้องแก้ไขได้แล้ว ฮะ เป็นอะไร รับไม่ได้ที่โดนเทศนาเหรอ แกมีลูกเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เข้าใจเอง พ่อแม่ว่ากล่าวตักเตือน ก็เพราะหวังดีกับลูกทั้งนั้น
งั้นก็ดีสิคะต่อไปหนูมีลูกเป็นตัวเป็นตนพ่อจะได้ไปเทศนาหลานส่วนหนูก็หลบฉากสวยๆใช่สิ
ให้ฉันเลี้ยงลูกแกเนี่ยนะ แล้วแกมาทำอะไร
หนูจับตาดูพ่อไงลูกหนูขึ้นชั้นประถมเมื่อไหร่เชิญพ่อคุมวินัยเข้าตามสบาย น่าสนไหมล่ะ ถึงตอนนั้นพ่อจะได้สานต่อหน้าที่อันทรงเกียรติของหัวหน้าวิชาการ
ฮะ ลูกของแกแกก็ต้องเลี้ยงเองสิมาโยนขี้ให้ผู้ใหญ่มันใช่เหรอ
ไม่เอาพ่อต้องช่วยหนูเลี้ยงให้พ่อช่วยหนูเลี้ยงถึงเข้าประถมเข้ามัธยมต้นมัธยมปลายสอบเอนทรานซ์พ่อก็ต้องรับผิดชอบถ้าผลสอบออกมาแย่พ่อจะต้องรับผิดชอบด้วยนะ
แกอยากป่วนประสาทฉันตอนแก่เหรอ
ฮะ
เซียวเซียว รีบโตเป็นผู้ใหญ่ซะเลิกทำตัวเป็นเด็กๆได้แล้ว พ่อไม่ได้อยู่ด้วยไปตลอดหรอกนะ